สวัสดีค่ะ มา พอกันดีแล้วนะคะกับน้องแนนบ้านนา คลิปนี้น้องแนนก็พาพวกพี่ๆออกนอกพื้นที่ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนี่ ตอนนี้นะคะน้องแนนก็อยู่ที่หนองหูลิงสวนสุขภาพหนองหูลิงอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น จะมาเที่ยวก็ได้นะคะ มีที่ชมวิวสวยๆหรือว่าที่ออกกำลังกายที่นั่งเล่นบรรยากาศดีๆเย็นสบายมีทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครมานี่คือต้องไม่พลาดจุดนี้นะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวของอำเภอหนองสองห้อง วันนี้นะคะ น้องก็จะพาพี่ๆมาชงน้ำแก้ว32ออนเหมือนเดิมละค่ะคุณพี่คะเดี๋ยวเราไปร้านกันเลย น้องก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศแค่นี้แหละ <laughs> เราจะกลับไปที่ร้านกาแฟกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านกาแฟของน้องแนนกันแล้วจ้า คุณพี่คะวันนู้โอ้พูดผิดวันนี้ <laughs> วันนี้นะคะ น้องแนนก็ มีเรื่องจะมาบอกอย่างหนึ่งค่ะ มีสิ่งที่น้องจะมาการันตีให้พี่ว่าคุณพี่ นำสูตรที่น้องให้ไปชงขาย หรือว่าคุณพี่นำไปชงกิน บอกเลยค่ะว่า น้องรับประกันแบบสุดๆเลยคือ อร่อยล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลย เราอยู่ที่หน้าร้านกาแฟแล้วเด้อตอนนี้น้องจะมาการันตีนี้บอกเลย น้องไม่ได้บอกคุณพี่มาก่อน ยังไม่ได้บอกคุณพี่มาก่อนนะคะ ว่าตัวอะไรที่เป็นตัวการันตีให้กับคุณพี่เดี๋ยวเราไปดูกันตัวการันตีคืออะไรโอเค ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ ร้านกาแฟน้องแนนเนี่ยร้านกาแฟของน้องแนนไม่ธรรมดานะคะ ร้านนี้น้องแนนเปิดมาได้ประมาณ3 เดือนร้านน้องแนนได้ออกหนังสือพิมพ์เดลินิวเมื่อวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม 2563 ปรบมือ สุดยอดเลยใช่ไหมคะคุณพี่คะ น้องบอกเลยตัวนี้เป็นตัวการันตีให้กับคุณพี่ที่คุณพี่จะไปชงขายไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องลังเลเลยค่ะเอาสูตรที่น้องสอนไปชงขายได้เลยนะคะน้องมาขายแค่3 เดือนน้องสามารถออกหนังสือพิมพ์เดลินิวได้ มีตัวการันตีให้กับคุณพี่
Okay. Yeah.
คุณพี่เรียนฟรีไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ได้เสียตังค์ไม่มีค่าคอร์สเรียนสอนกาแฟเลยนะคะตัวนี้น้องให้ฟรีไปเลยนะตัวนี้ไม่มีกักไม่มีอะไรนะคะให้หมดสอนให้หมดค่ะทางร้านเราทำยังไงสอนให้กับพวกพี่ๆป้าๆนะทุกคนแบบที่น้อง ทำขายอยู่ที่ร้านณตอนนี้เลยตัวนี้คือเป็นตัวการันตีของน้องน้องบอกเลยเนี่ยมาที่พิมพ์เดลินิวนะคะตัวนี้เป็นร้านกาแฟน้องชื่อว่าร้านเนาะร้านนโมกาแฟนะคะ สำหรับใครที่ว่าไม่อยากจะไปชงกินก็สามารถมาซื้อหรือมาอุดหนุนได้ที่ร้านกาแฟน้องนโมกาแฟได้เลยนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากวันนี้บอกเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไป ในร้านกันไปชงเมนูเด็ดๆกันเลยจ้า มาถึงร้านกันแล้ว แม่ขออนุญาตใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนเด้อ เฮ้ยวันนี้บรรยากาศดีมากวันนี้บรรยากาศดีมากเหมือนฝนจะตกฝนฟ้าคระนอง เป็นจังไดค่ะหลายๆพื้นที่พายุเขาคืออำเภอหนองสองห้องเฮาบ่ อยู่นี่มืดๆมาแล้วจ้า อยู่ร้านมืดๆแล้วจุดแก๊สก่อน วันนี้นะคะ น้องจะพามาชงน้ำแก้วถัง32ออนวันนี้น้องจะพาทำเมนู เผือกแก้ว32ออนจ้า อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแก้วตวงแล้วก็ช้อนนะคะช้อนชงแล้วก็จะมีเดี๋ยวนะลืมแก้วตวงอันเล็กๆนะคะ แก้วตวงเล็กค่ะนี่คืออุปกรณ์แล้วก็จะมีครีมเทียมแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวนะคะแล้วก็มีน้ำนมข้นหวานแล้วก็จะมีนมข้นจืดจ้า นมข้นจืดแล้วแต่คุณพี่จะใช้ยี่ห้อไหนนะของวันนี้ใช้ของทีคอร์ด ใช้อันไหนก็อร่อย แล้วก็โอ้ขาดไปไม่ได้ค่ะคุณพี่คะอย่าลืมผงเผือกนะคะ มีผงเผือกหอม คุณพี่จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่คุณพี่เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยยี่ห้อไหนก็อร่อย ตัวไหนก็อร่อยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีนะคะ วันนี้บรรยากาศแบบ สุดๆเลย น้องบอกเลยบรรยากาศแบบ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่ม ชงเมนู เผือกหอมแก้ว32ออนกันเลยจ้า แก้วถังใหญ่ๆ big big jumbo จ้ะ แก้วถังใหญ่นะคะ32ออน เห็นไหม มาเลยเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ ผงเผือกไปที่3ช้อน4ช้อนชาค่ะ ลืมว่า32ออน4 4ถึง1 2 3 4 4ช้อนชาค่ะคุณพี่ขาใส่ ผงเผือกหอม4ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราจะเติมน้ำมีแก้แบบนี้เนาะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะ คุณพี่ขาใส่น้ำตรงขีดนี้ขีดที่2เลยโอเคง่ายดีที่2นะคะ อย่าลืมนะคะ แก้วขีดที่2เด้อง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปอะไรยุ่งยาก ต่อไปนะคะ ใส่ ครีมเทียม1ช้อน โต๊ะค่ะ ครีมเทียมพูนๆ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาล ทรายขาวอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ1 2 2ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคเสร็จแล้วคนน้ำตาลให้ละลายเข้ากันกับผงเผือกนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่นมข้นไปที่ เต็มแก้วเลยค่ะ เต็มแก้วเลยไม่ต้องปริมาณไหน แก้วหนึ่งเลยค่ะ โอเคไหมตรงขีดนี้ใส่ไปเลยนมข้นนมข้นหวานใส่ไปเลยแก้วหนึ่ง โอเค ปวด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  เสร็จแล้วคนนมข้นให้เข้ากับ ส่วนผสมที่ใส่ไว้แล้ว เสร็จแล้วเราจะเติม นมจืด นมจืดจ้า น้องขออนุญาตตีฟองนมจืดแป๊บนึง สีสวยเนาะ นับ5วิค่ะ1 2 3 4 5โอเค พอแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายง่ายค่ะ คุณพี่จะเอาไปชงกินก็ได้หรือว่าจะไปชงขายก็ได้เด้อตัวนี้ บอกเลยว่าง่ายมาก เสร็จแล้วเมนูเผือกหอมเราก็ตักน้ำแข็งใส่แก้ว32ออนเต็มๆเลยนะคะ ง่ายมากง่ายมาก เทน้ำเผือกลงบนแก้วเลยค่ะ ก็จะพอดี พอดีพอดี เสร็จแล้วเราจะตีนมจืดใส่ลงไปเลยนะคะ นมจืดโรยหน้าแล้วแต่คุณพี่จะใส่เลยนะคะ ใส่เยอะก็ มันเพิ่มความอร่อยนมจืดแล้วแต่คุณพี่จะใส่เยอะหรือใส่น้อยโรยลงไปเลยค่ะ โรยไปเลยเต็มๆเลย โอเค เสร็จแล้วเมนูเผือกหอมแก้ว32ออน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ง่ายไหมพี่
มันยอดมาก
ได้ลองทำแล้วง่ายค่ะ เมนูนี้ง่ายน้องบอกเลย ไม่ใช่แต่เมนูนี้เมนูไหนก็ง่าย สำหรับใครนะคะ จะเอาสูตรที่น้องสอนไปเปิดร้าน จะเอาสูตรที่น้องสอนไปเปิดร้าน หรือว่าจะไปชงกินนะคะ ก็ ทำได้เลย ไม่มีอะไรยุ่งยาก คนเรา ถ้าไม่กล้าทำ มันก็ทำอะไรไม่ได้ เราต้องกล้ากับทุกสิ่ง อร่อยไม่อร่อย เราค่อยปรับปรุงตัวเราเอง โอเคนะคะ นี่เสร็จแล้วเมนูเผือกหอมแก้ว32ออน อร่อยสีม่วงด้วย อร่อย อร่อยน้องบอกเลย สีสวยมากเห็นไหมพี่ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกิน เผือกหอมแซ่บ อร่อยค่ะ มันหวาน แล้วมันหอม หอม หอมเผือก แล้วก็มันนุ่ม อร่อย แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากรู้สูตรไหน อยากรู้เมนูไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปน้องมาได้เลยว่าอยากรู้อะไร อยากรู้เมนูไหนนะคะ โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องแนนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ